ไม่มีอะไรหรอกแค่พูดเฉยๆรู้ว่าหันมาเห่าเฉยๆนอนไปฝันไป ตัวเยา เธออยู่ไหนวะเนี่ย
ดูดิ
นี่เบาๆเสียงใครอยู่เนี่ยโอ๊ยแค่คุยคนเดียวนั่นแหละ สงสัยลืมไปละ เบาๆดิเดี๋ยวฉันอาบน้ำก่อนนะ เสียงใครวะเนี่ย ออกไปจากบ้านนู้น
ฉันไม่ได้เธอ เย้เจ๊
เสียงใครวะเนี่ย เปล่าๆเองนะแค่คุยเฉยๆนะเสียงบ้านนั่นแหละไว้เดี๋ยวจะลบไปตัวเลย มันก็แบบเบาๆเดี๋ยวก็โดนซัดกันหรอก
ทำไมอ่ะแค่มีเสียง
เมื่อกี้ทำไมตอนมันกินอ่ะ
<laughs>
เมื่อกี้ตัง
ตังเดี๋ยวโดนยายนะ
จะโตไป
อาบน้ำแล้วกัน
อาบน้ำห้องฉันเหรอจะอาบด้วย
ไม่ได้ อาบอยู่
นู่นบ้านเธออยู่นู่นไง
ไม่มีห้องน้ำ
สร้างเลยสร้างให้พี่ติ๊บไปสร้างเราช่วยไป
โอ้ไม่เอาแล้ว คิดเองด้วย อันนี้ยาสระผม ยาสระผมจะเป็นแบบนี้นะมักกี้จะมัวๆนิดนึงเพราะมันอันเล็กยาสระผมโนสระผมอันนี้ก็คือสว่ามักกี้สว่านี่ก็ แปรงฟันแล้ว
อะไรใครให้มาแบบนี้ แค่สอน
มาแปรงฟัน ใส่ยาสีฟันเลย แปรงฟัน จุดผ่านแล้ว จุด เสร็จ เข้าห้องน้ำแล้วแค่กดฉีดแล้วคือ
เสร็จรู้เลย
ก็ เช็ดตัวแล้วกัน
กี่บ้า
เช็ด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 
ฉันอาบน้ำเอง
เนี่ยพี่แตงไปทำบ้านตัวเองดิ
เนี่ยพี่ตัง หนูว่าตัวเองก็ได้ยินเจ๊ อยากจะตีเหรอ
เป่าผมตึ๊ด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 
เหม็น
ขอโทษก่อน
ถ่ายเลยครับ
เอาฟันหลุดออกมาแล้วเนี่ยไปดูกระจกดิ
เดี๋ยวเราเล่นบ้านบอลแล้วกัน เมื่อกี้บ้านบอลเหมือนอาหารเช้าเลยอ่ะ นี่ไงเล่นสไลเดอร์นี้กัน ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ปิ้ววิ่แป๊บนึงหน่อยโอ้โอ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
อย่านับ
โอ้ ถึงตรงนี้พอดีเลย นี่นี่
เสื้อยืด
ติ้ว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  สนุกจังเลยเช็ดเท้าไปห้องต่อ
นั่งลง
คิดถึงเพื่อนตรงนี้จังเลยแต่เพื่อนเขาออกไปแล้วว่า
นั่งลง
ตัวนี้ด้วย นี่เพื่อนเรานี่ก็ตัวเรา แน่นอนด้วย จ้าขอเขียนข้อความอะไรด้วยนะอ่านไม่ออกเดี๋ยวบอกเพื่อนแล้วกัน เราชอบเพื่อนอันนี้มากเลยเราใส่กรอบเอาไว้
น้องตังมาบอกใจนะ
โทรหาลินจีแล้วกันเก่ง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 นู่นเอาโทรศัพท์ของเธอดิเก่งเก่ง
ฮัลโหล
เก่งฮัลโหลเธอทำไมเธอไม่มาบ้านเราอ่ะ เออเดี๋ยวฉันกินข้าวเสร็จเดี๋ยวฉันไปหาบ้านเธอนะ
ไม่ต้องเดี๋ยวฉันจะลาลงไป
เธอเธอพูดเบาๆหน่อยเธอพูดเบาๆหน่อยเธอพูดเบาๆหน่อย
จริง อ่ะหนูให้ซ่อม ไปกินข้าวไหนหนู ให้ซ่อมไป หนูให้ซ่อมหนูแบ่งซ่อมนะอันเนี้ยหนูแบ่งซ่อมให้ หนูซ่อมหนู
ส้ม
ซ่อมเบิงอยู่เด้อท่า
เหมือนพันเขี้ยว เหมือนพันเขี้ยวเลย
อุ้ยลองหลุด
<laughs> นึกว่าแบ่งซ่อมเบิงอยู่เด้อ
ยำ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 งามงามกินซอส
วันนี้ชอบกินมัน
เอามาคืนแล้ว
ไม่เอาฉันให้ไปเลย
เขาใจดีให้เลยเอาไปสิ
หนู ให้พี่ตามไป
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ก็นี่นะแต่มันไม่ยอมเอา
ไม่เอาเลยเดี๋ยวฉันเอาเอง ซ่อมฉัน
ไม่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 
มันคนย้ายมาบุดบ้านฉันอะ งาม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 อะไรจังเลย
ใช้เก็บไว้ที่ห้องนอนไหมถ้าเก็บไว้ที่
ไม่มีเก้าอี้ต้องยืนกินนะยืนบนฟ้า
เก็บไว้
กินน้ำแล้วกันแป๊บนึง
ห้องเก็บ
กินอันนี้แล้วกันอ๋อค่ะบีบ
6 โมงกว่าแล้วนี่
เปิดแล้ว
บ้าล่ะ กินทั้งลูกมาหมดเลย
ให้ไปแล้วแล้ว
จากนั้นก็กินน้ำ
เอาไปเฟล
กินเสร็จแล้วจากนั้นก็ไม่มีอะไรต่อ
ช่วยด้วยเธอ
มีแค่วันทำ
ฉันต่อ
อ้าว อ๋อนี่อยู่นี่ ตกใจหมด อ๋ออยากเล่นสนุกจังเลย
อืม
เดี๋ยวเรานอนแล้วกัน ไม่ได้นอนเลย ตื่นแล้วอยากสลับที่เพื่อนสลับหน่อย
ฟังไม่รู้เรื่อง
ได้เลยตื่นพอดีเลย ไปเลยไปเดี๋ยวฉันไปเล่นกันนะอันนี้ไม่เหมือนกันนะนะดู วันนี้ฉันจะไปวิ่งแล้วกัน
ฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้พูดอะไร
มันชอบแกล้ง
เหรอ
เดี๋ยวไปอาบน้ำด้วยกันตัวเหม็นจังเลย อันนี้ บีบบีบปิ้งหน่อย เดือบีบ สระผม อันนี้แปรงขัด
นี่มันน่าต้องน่าต้องอะไรนะ
อันนี้แปรงขัดนะ แปรงขัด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 
นี่แว่วๆมันน่าต้องน่าต้อง
นี่เก็บไม่นั้นเสร็จแล้วก็จะเอามาแปรงตรง ส่วนของเพื่อน
อะไรหนีอะไร
แล้วก็จะเอาด้านบนด้วย จะแบบ
หนีไปไหนอ่ะ
หนีต้องไปรู้
อืม
บีบบีบ
มันบอกอะไร
ฮะ
มันบอกอะไร
อ๋อให้แล้วต้องหนีอะไรไม่รู้อะ
<laughs> แกล้ง
แปรงแปรงแปรงแล้วเป็นขัดบ้วนปาก
ฟังไม่รู้ อะไรวะ
บ้วนปากเสร็จ
<laughs> ฟังยิ่งงง อะไรวะ
เข้าห้องน้ำ
คาบิบาลาคาบิ
อืม
เก็บปี
อ๋อคาปิบาร่าคาปิบาร่า ใช่ป่ะ
<laughs> ใช่
อืม
มีบาลาคาบิบาลา
อืมอืม
หนุนมาเยอะน้องตัง
อย่าวิ่งรถเยอะเห็นไหม
เอาเก็บเข้า
เช็ดตัวแล้ว
ไปเนี่ย ไป
นี่แบบนี้เหรอ
ไปรถเห็นไหมน่ะวิ่งไปดิให้เหยียบตายแม่งเลย